แหมวันนี้ดวงดีก็เรามาทันกับเรื่องของ supercharge ใครมาอีกวะ supercharge นะ แต่ทรงหน้ามันจะเป็นเทอร์โบเทอร์โบหน่อย นี่ไง supercharge แต่เป็นเทอร์โบ นี่เลย supercharge มาแล้วของสำหรับรถ drift นะ ก็คือ supercharge แหละ เดี๋ยวคุยกับ Mactec หน่อยว่ายังไงสำหรับ supercharge คันนี้ นี่หน้ามันเป็นเทอร์โบ เดี๋ยวไปดู detail หน่อยแกะน้อยอย่าเพิ่งคุย กูยังไม่อยากดูคุยน้อย
ฮะ
นี่คืออะไร
โทโบไง
เทอร์โบ
เออ
ไม่ใช่ละ นี่หน้าเทอร์โบ เคยเห็นในญี่ปุ่นตอนนั้นมาประมาณเมื่อ10 กว่าปีแล้ว
ญี่ปุ่นมันจะเป็นยี่ห้ออะไรวะ มันชอบใช้นี่โรเทค
เออ
โรแท็กโรแท็กอะไรนะ
โลแท็กโลแท็ก
โลวางกันนะ
มันคือสายพานต่อมูเล่
อือหือเฉียดไปนิดเดียว
แม็ก
อะไร
แม็ก แม็ก
เฉียดหน้าไปนิดเดียว
กูเห็นแล้วแต่กูนิ่งไง ไอ้เวรเดี๋ยวปิวอีกช่องกูแม่งเห็นมีดไม่ได้ไอ้เหี้ย
จริงเหรอเห็นควยได้ปะ
เออ เนี่ยมึงก็อย่างเงี้ย นี่ครับ มันคืออะไรกี่ปอนด์ยังไงแล้วอธิบายให้ฟังหน่อย
เอ ออันนี้มันเป็น supercharge แบบเป็นสไตล์ turbocharge ลักษณะเดียวกับเป็นหน้า turbocharge มันจะไม่ใช่ screw blower อ่าไม่ใช่เป็น root type มันจะเป็นลักษณะเหมือนเทอร์โบแหละแต่ว่าเป็นขับด้วยเฟืองสายพานก็คือเป็น supercharge อีกแบบหนึ่งอ่าฮะ
ไม่ต้องใช้เสียเป่าอันนี้ใช้สายพานแทน แล้วหน้าเทอร์โบมันเป็นไงดูหน่อย
ใช่ อันนี้เป็นของแพ็กตันซึ่งตอนเนี้ยวอเทคเขาซื้อบริษัทแพ็กตันมาแล้ว
ไม่เห็นฟรีเลยวะอ๋อ มันหมุนตามข้างหลังนี่วา
เออหมุนตามข้างหลังหมุนตามแกนนี่ไงเดี๋ยวมันจะต้องมีมูเล่
เออ อ๋อแสดงว่ามันต้องมีเกียร์ชุดเกียร์ข้างในด้วยนี่
ใช่ใช่ชุดเกียร์ก็จะเป็นทด
อ๋อ ทดรอบนี่ไงอ๋อ
นี่เห็นป่ะ
ชุดเกียร์
เนี่ยชุดเกียร์อยู่ในนี้
อันนี้ boost ได้เท่าไหร่
boost ได้ประมาณ2บาร์
2 บาร์
แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันบางรุ่นมันก็ boost ได้ประมาณบาร์เดียวแต่รุ่นนี้ boost ได้2บาร์หมุนได้52,000 RPM
50,000 กว่ารอบ
52,000 รอบเพราะฉะนั้นเวลามึงคำนวณอ่ะมึงก็ต้องรู้ว่าเครื่องมึงอ่ะหมุนเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ตัวทดตรงนี้อยู่เท่าไหร่ว้ายยังไงหลังตัวทดตรงนี้อยู่เท่าไหร่
อืม
แล้วมูเล่ที่ขับได้มูเล่กับตัวมูเล่ที่เครื่องเท่าไหร่
อ๋อ ต้องทดมูเล่ด้วย
มึงก็ต้องคำนวณเป็นนะไม่ใช่แบบสัตว์
อันนี้เสร็จเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่
โอ้ยงาน B1 ไงสัตว์รถดิฟคันนู้น
เฮ้ยไม่กี่วันแล้วนะ
เออมันต้องเสร็จ
เออ เดี๋ยวเสร็จเราก็ว่าอีกทีนึง
ใช่น่าจะเป็นคันแรก
อ่ะเดี๋ยว เออคันแรกแล้ว งั้นเดี๋ยวให้ไปคุยกับจิโร่ อ่ะ จิโร่คุยกันต่อเลย
สวัสดีครับ
<laughs> เสร็จเมื่อไหร่เนาะเสร็จเมื่อไหร่เนา เสร็จเมื่อไหร่เนาะ
เสร็จแล้ววันนี้สตาร์ทแล้ว
วันนี้สตาร์ทจริงอะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวดีดกันของหมด
อยากฟังฮะ ยังไง สายไฟเป็นไง
ก็ดีก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วครับ
โอเคแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ดู นี่ถ้าเป็นแถวบ้านกูตัดขายช่างโลขายแล้วเนี่ย
อุ้ยเสียของ
อะไรนะ
เสียของ
เสียของ
สายไฟเครื่องบิน
สายไฟมอนิคอร์นะฮะเครื่องบิน ใช้เส้น ต่อเส้นก็เป็นนำกระแสที่ดี เก็บงาน เรียบ ที่สุดแล้วครับที่เนี่ย โอ้ย
แม่จะขับเหรอ
อะไรนะ
แม่จะขับเหรอ ซื้อฮานกับหมวกทำประกันชีวิตไว้เผื่อด้วยนะ
พูดสกูรู้สึกแย่เลย ต้องประกันชีวิตด้วยเหรอ
ทีเดียวเลย
อันนี้กี่ม้านะกี่ม้านะ
70,000 กว่าม้า
70,000
แสนกว่า
โอ้โหติดคุกยาวเลย โป้งดีๆเอาดีๆเอาเดี๋ยวหามือจูนดีกว่าเอาเท่าไหร่
เทอร์โบมันสเปค2,000 2,000ได้2,000 2,500 2,800นะครับประมาณนั้นนะเห็น2,000ก็โอเคแล้ว
เห็น2,000โอเคแล้วเนี่ย น้ำมัน
เมทานอล
เมทานอล แค่นั้น
ครับ
เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพามาดูจูนวันไหนเดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวไปแอบถ่ายด้วย อยากเห็นตอนมันลั่นบนไดโน่อะ
เอาลั่นแบบไหน
อะไรนะ
เอาลั่นแบบไหน
<laughs> ไม่เกี่ยวกับกูนะโป้
โป้ไม่แล้วนะเหมือนที่แม่บอกอะไรบ้างไฟเหรอ
บั้งไฟ
โบ๊ะ ไม่เกี่ยวกับกูนะกูบอกไว้ก่อนนะ